จากบทคัดย่อแล้วเนี่ย ประเด็นมันยังไม่ค่อยชัดนิดนึง ลองไป focus group ในพื้นที่อีกทีนะ ข้อสรุปให้ได้แล้วก็มาให้พี่ดูอีกรอบหนึ่ง
ค่ะก็จะนำไปวางแผนเรื่อง focus group ในพื้นที่ต่อไปค่ะ
เป็นไรเธอทำไมหน้าเครียดจัง
ชอชอให้ทำ focus group อะเธอรู้ไหมมันต้องทำยังไง
รู้สิ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
Focus Group คือ การสนทนากลุ่ม เป็นวิธีเก็บข้อมูลเชิงคุณภาพ ด้วยการคัดเลือกคนจากประชากรที่ต้องการศึกษา มาร่วมวงสนทนากันเพื่ออภิปรายพูดคุยกัน เน้นประเด็นการสนทนาไปยังเรื่องที่สนใจศึกษา ในการจัดการสนทนากลุ่มอาจเลือกผู้เข้าร่วมสนทนากลุ่มจำนวน 7 ถึง 12 คนที่มีลักษณะทางประชากร สังคม เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกัน ระหว่างพูดคุยมีพิธีกรเป็นผู้ดำเนินรายการ มีผู้จดบันทึกเป็นผู้จดย่อเนื้อหาการสนทนา และมีเครื่องบันทึกเสียงบันทึกรายละเอียดของการพูดคุย ขั้นตอนการทำ Focus Group ขั้นตอนที่ 1 การเตรียมการ จัดเตรียมองค์ประกอบ เตรียมประเด็นคำถาม และเตรียมการเป็นผู้ดำเนินการสนทนา ขั้นตอนที่ 2 การดำเนินการระหว่าง Focus Group 1. เชิญสมาชิกเข้าสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ มีระบบเสียงเข้ามาช่วยให้การสนทนาเป็นไปอย่างราบรื่นชัดเจน 2. วางป้ายชื่อไว้ด้านหน้าเพื่อให้สามารถเรียกชื่อกันได้ 3. เริ่มต้นด้วยการขอบคุณผู้ที่มาเข้าร่วม แนะนำตนเองและทีมงาน ชี้แจงวัตถุประสงค์ พร้อมทั้งแจ้งเหตุผลที่ต้องมีการบันทึกเสียงไว้ด้วย 4. นำเสนอข้อตกลงของการสนทนากลุ่ม 5. ให้ผู้มาเข้าร่วมแนะนำตัวเอง เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักและเป็นการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานทางประชากร 6. สร้างบรรยากาศ ความคุ้นเคย และเริ่มคำถามตามลำดับที่เตรียมไว้ 7. เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมการสนทนากลุ่มมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น 8. เมื่อได้พูดคุยจนครบประเด็น และถึงเวลาที่ต้องยุติ ให้ผู้ร่วมสนทนาสรุปสิ่งที่ได้ให้ความเห็น 9. ผู้ดำเนินการสนทนากลุ่มกล่าวยุติการสนทนา กล่าวขอบคุณและอธิบายว่าข้อมูลที่ได้รับจะถูกนำไปใช้อย่างไร ขั้นตอนที่ 3 การจัดทำรายงาน สรุปผลการประชุมแต่ละกลุ่ม ถอดเทปการสนทนาอย่างละเอียด วิเคราะห์ผลสรุป อ่านผลสรุปแต่ละกลุ่มพร้อมกันเพื่อดูแนวโน้ม จดคำตอบที่ละเอียดที่สุดและให้เหตุผลดีที่สุดลงในกระดาษ พิสูจน์บทสรุป ตรวจสอบความเป็นตัวแทนของข้อมูล และจัดทำรายงาน ข้อดีของการทำ Focus Group ทำให้ได้ข้อมูลเฉพาะเจาะจงที่เป็นความคิดเห็น ช่วยให้เกิดข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ ผลการศึกษาที่เป็นตัวแทนซึ่งสะท้อนภาพของปรากฏการณ์หรือสังคม เป็นการดำเนินการภายใต้บรรยากาศการแสดงความคิดเห็น สามารถคิดหรือสร้างคำถามขึ้นมาได้ นำมาใช้เป็นวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลวิธีการเดียวในโครงการวิจัย เป็นการเก็บรวบรวมตามสภาพและบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ ประหยัดเวลาและงบประมาณ ข้อจำกัด วิเคราะห์ข้อมูลยาก ใช้เวลาเก็บข้อมูลนาน ไม่สามารถควบคุมเวลาได้ ข้อมูลที่แท้จริงอาจไม่ถูกเปิดเผย เนื่องจากกลุ่มอาจมีอิทธิพลต่อผู้พูด หรือเป็นความเห็นของคนส่วนน้อย ควรหลีกเลี่ยงประเด็นที่มีความอ่อนไหวหรือเป็นปัญหาของสังคม ผู้ศึกษาหรือผู้ดำเนินรายการต้องมีความเป็นกลางไม่เอนเอียง ไม่เหมาะสมกับการศึกษาในกลุ่มตัวอย่างขนาดใหญ่ มุมมองหรือความคิดเห็นของบุคคลไม่สามารถพิสูจน์ได้ เช่น ความคิดเกี่ยวข้องกับความรู้สึก ความเชื่อ
สำหรับผู้ที่สนใจข้อมูลการทำ Focus Group เพิ่มเติมสามารถสแกน QR Code ได้เลยค่ะ